ได้แล้วค่ะ ออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ น่าทานไหมคะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับครัวbaanbiz เมนูวันนี้บีทจะมาทำพวงไข่อ่อนผัดเผ็ด สูตรน้ำขลุกขลิกค่ะ เรามาดูกันเลยว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง จะมีพวงไข่อ่อนนะคะ ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือ ล้างให้เมือกเหนียวๆออกให้หมดเลยนะ แล้วก็จะมีเครื่องในไก่ วันนี้บีทใช้ในส่วนของตับกึ๋นแล้วก็หัวใจ ซอยชิ้น แล้วก็จะมีเนื้อไก่บีทใช้ส่วนสะโพกนะคะ ซอยชิ้นพอดีคำ แล้วก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรสไก่ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็จะมีพริกแกงแดงนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันน้ำข้าวสำหรับผัดพริกแกง แล้วก็จะมีน้ำเปล่า ส่วนสมุนไพรกันวันนี้ก็จะมีในส่วนของใบกระเพรา กระชายซอยบาง พริกชี้ฟ้า ใบมะกรูดฉีก พริกไทยสด แล้วก็มะเขือพวง ส่วนผสมมีแค่นี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันถ้าใครมีเป็นน้ำมันพืชหรือว่าเป็นน้ำมันหมู หรือว่าเป็นน้ำมันอย่างอื่นก็ได้นะคะ เอาที่สะดวกใช้เลย ใส่นิดหน่อยพอไม่ต้องใส่เยอะ แล้วเราก็จะนำพริกแกงนะคะ ลงไปคั่ว จะคั่วให้มีกลิ่นหอมเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคั่วพริกแกงจนมีกลิ่นหอมได้ที่แล้วก็จะนำไก่นะคะ ลงไป คั่วก่อนนะ คั่วเนื้อไก่ให้ตึงก่อน พอเนื้อไก่ของเราเริ่มตึงแล้วนะพี่ก็จะนำในส่วนของเครื่องในนะลงไปคั่วเลย คั่วต่อ เดี๋ยวคั่วให้ในส่วนของเครื่องในไก่เปลี่ยนสี นิดนึง ในส่วนของ เนื้อสัตว์นะคะ พวกไก่แล้วก็หัวใจกึ๋นเครื่องในอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวงไข่อะค่ะ แล้วก็กะอัตราส่วน เอาเองนะคะว่าทานกันกี่คน ถ้าทานกันแค่2คนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปรับปริมาณลงอีก แต่อันนี้คือวิทำ ทานกันประมาณ 5-6 คนนะคะ ทานกันเยอะก็เลยทำเยอะหน่อย พวงไข่วันนี้วิใช้1กิโล เครื่องในไก่เริ่มจะเปลี่ยนสีละ จากนั้นนะคะ วิก็จะนำในส่วนของพวงไข่นะ ลงไปคั่วเลยนะคะ เร่งไฟให้แรงเลยค่ะ ถ้าเราทำเยอะเราก็ใช้ในส่วนของเครื่องแกงนะคะ ให้ถึง เนื้อสัตว์นะ ถ้าเราใส่พริกแกงน้อยอ่ะ มันจะมีกลิ่นคาว มันจะไม่อร่อย เดี๋ยวคั่วไปเรื่อยๆนะคะ คั่วให้เขาเปลี่ยนสีจนค่อนข้างสุกไปเลย แล้วเราก็จะมาทำการปรุงรสกัน คั่วให้แห้งก่อนแล้วค่อยเติมน้ำ คั่วไปเรื่อยๆ ทำเบาๆ ถ้าทำแรงอ่ะ เดี๋ยวพวงไข่จะแตกได้ เอาละค่ะ จากนั้นนะ เมื่อพวงไข่เริ่มจะกึ่งสุกแล้ว บิ๊กก็จะมาทำการปรุงรสก่อน ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ แล้วก็น้ำปลา ปรุงรสแค่นี้พอ อันนี้ยังไม่ได้เติมน้ำนะคะ น้ำของพวงไข่ น้ำของในส่วนของเนื้อสัตว์เขาจะซึมออกมาเอง เดี๋ยวคั่วต่ออีกแป๊บหนึ่ง เร่งไฟแรง แรงสุดๆไปเลย แล้วเราก็จะมาเติมน้ำนะคะ ใส่น้ำไม่เยอะ ใส่น้ำนิดเดียวพอ เพราะว่าไปทำสูตรน้ำคลุกคลิกคลุกคลิก เดี๋ยวเราจะคั่วต่อสักพักนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราปรุงรสแล้วนะคะ บิ๊กก็จะมาใส่กระชายลงไปเลยค่ะ ใส่กระชาย ดับคาวหน่อย จะไม่คนแรงนะคะ คนเบาๆ คั่วอีกแป๊บหนึ่งค่ะ ถ้าคนแรงเดี๋ยวไข่อ่อนจะแตก ต้องคนเบาๆ หลังจากนั้นนะบิ๊กก็จะมาใส่ พริกแดง แล้วก็มะเขือพวง แล้วก็ตามด้วยพริกไทยสด แล้วก็ใบกะเพรา ใบกะเพรานี่ใส่เยอะหน่อยค่ะ เดี๋ยวเขาก็ยุบ คั่วแค่แป๊บเดียวพอนะคะ พี่จะไม่คั่วนานแล้วเพราะว่าใส่ใบกะเพราลงไปละ รสชาติบีก็ชิมแล้วนะคะว่าโอเคแล้วค่ะ อร่อยแล้ว ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มละ รสชาติก็ ถ้าใครชอบ เค็มหน่อยก็ใส่เกลือเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้นะคะ แล้วเราก็โรยมะกรูดฉีกด้วยนะคะ เอาละค่ะ ปิดไฟค่ะ นี่แหละค่ะ เรียบร้อย เมนูพวงไข่อ่อนผัดเผ็ดสูตรน้ำคลุกคลิกของบีทเรียบร้อยแล้วค่ะ ออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ น่าทานไหมเอ่ย เดี๋ยวเราตักเสิร์ฟกันค่ะ ได้แล้วค่ะ ออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ น่าทานไหมคะ พวงไข่อ่อนผัดเผ็ดสูตรน้ำขลุกขลิกของ Kruabaanbiz ค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ เมนูนี้ทำกินก็อร่อย ทำขายก็รวยค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ